สวัสดีครับ หลังเช้าวันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ครับ เมื่อวานตอนเย็นฝนตก เช้าวันนี้เลยสบายหน่อยไม่ต้องมารดน้ำนะครับ ต้นกุหลาบหรือต้นอะไรก็ตามแถวๆนี้ งดครับ ก็กะว่าจะมาดู กุหลาบครับเมื่อเช้า จริงๆเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับว่ากำลังบานอันนี้คือโป๊ปจอห์นปอลที่2นะครับ เป็นกุหลาบสีขาว แขวนชื่อไว้นะครับโป๊ปจอห์นปอลที่2อันนี้เป็นกุหลาบดอกสีขาวมีกลิ่นหอมไม่มีหนามนะครับ ใกล้จะบานแล้วแหละ หน้าร้อน ก็ไม่ค่อยสวยเลยไม่สวยเลยแหละนะครับเนี่ยเพิ่งจะเริ่มดีขึ้นเพิ่งจะเริ่มมี ใบมีกิ่งก้านสาขาแต่ไอที่เจ็บใจไม่ใช่ตรงนี้ครับเป็นต้นข้างๆกัน ก็คือ Menta Rose นะครับ Menta Rose จากที่เคยเป็นต้นขนาดเนี้ยครับขนาดใกล้ๆกัน ดกกว่าด้วยก็คือ Menta Rose จะมีกิ่งมากกว่านะครับ เหลืออยู่แค่นี้ ก็ยังดีนะครับที่ยังมียอดเหลืออยู่นิดนึง ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อวานยังดีอยู่เลย มีร่องรอยการถูกทำลายถูกกัดนะครับ โชคดีที่เห็น ตัวที่มากัดก็คือหนอนปลอกครับหนอนปลอก ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ หนอนปลอกคืออะไรหนอนปลอกนะครับไม่ใช่หนอนปล้อง ถ้าหนอนปล้องนั่นก็คือไส้เดือนกลุ่มไส้เดือนอนาลิดนะครับอนาลิดาพวกอนาลิดถ้าจำไม่ผิดนะ หนอนปลอกนี่จะเป็นหนอนแมลงซึ่งเป็นอินเซกต้านะครับ เคืองมากเลยครับ อุตส่าห์ประคบประหงมให้ผ่านร้อนผ่านแล้งมา แล้วมาเจอ กรณีอย่างนี้ เคืองนะครับแต่ถามว่าอะไรมากไหมก็ เนาะ เมื่อมันถูกทำลายไปแล้ว หน้าที่ของเราก็คือ บูรณะกลับคืน หน้าที่ของเราก็คือบูรณะเพราะฉะนั้น เมื่อมีหน้าที่บูรณะก็บูรณะไป อันนี้สำหรับคนที่ปลูกส้มก็คงจะเข้าใจนะครับอยู่ๆมี หนอนมา กินใบส้มพืชตระกูลส้มอะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นพืชตระกูลส้มแบบเวลาแตกยอดใหม่ๆนี่แหมทั้ง หนอนชอนใบ ใครปลูกมะกรูดอะเจอหนอนชอนใบนี่แบบว่า อยากตัดต้นทิ้ง ใบกำลังสวยชะ หนอนชอนใบเล่นซะแล้ว นะครับ บางทีก็มีอะไรนะหนอนผีเสื้อที่คล้ายๆขี้นกอะครับ นั่นแหละ มากินใบซะ ไอ้หนอนกินใบแบบนั้นนะไม่เท่าไหร่ครับ อย่างน้อยๆก็คือมันกินหมดมันทิ้ง แต่ไอ้หนอนชอนใบนี่สิ จะเอามาใช้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้แล้ว บ่นอีกแล้ว เช้านี้ ก็เข้าใจหน่อยนะครับว่าที่ต้องบ่นเนี่ย คือเป็นมือใหม่แล้วก็อยากเห็นต้นไม้ที่เราอุตส่าห์ประคบประหงมเนาะ ให้โตขึ้นมามือใหม่มันก็ต้องเห่อแหละ ถูกไหมครับ มันก็ต้องอยากเห็นแบบเต็มฟอร์ม ต้นใหญ่ๆสวยๆ สักทีนึงอุตส่าห์เลี้ยง แต่โดนทำลายในชั่วข้ามคืนนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ มันอดที่จะบ่นไม่ได้หรอกครับ ไม่ใช่พระอรหันต์นี่นาที่ช่างมันเถอะนะครับ ว่าจะหาให้ดูไม่เจออีก หนอนปล้อง เอ้ย ไม่ใช่หนอนปลอก ก็มันจะเป็นหนอนที่ กัดใบไม้กัดอะไรมาทำเป็นบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ กุดอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ย รอยกัดนะครับ เรียบชะ เห็นไหมครับ รอยกัดนี้เรียบ เนี่ย เหลือแค่ยอดนี้ยอดเดียว เนี่ยครับ เห็นอันนี้ไหมครับ เนี่ย นี่คือสิ่งที่เหลือจากหนอนปลอกที่ว่านะครับ อันนี้เป็นกุหลาบต้นเล็กแบล็คหวังว่าแบล็คบัคคาร่าคงไม่ อันนี้เป็นแบล็คบัคคาร่าหวังว่าคงไม่โดนนะ คงอยู่รอดปลอดภัยนะ ต้นยังเล็ก เสียดายมันยังมียอดเดียวต้นมันยังเล็กนี่แหละครับ คือความน่าเสียดายก็คือมันมีอยู่ยอดเดียว ถ้าเกิดมันเป็นพุ่มใหญ่ๆแล้วก็คงไม่เสียดายเท่านี้หรอกครับ เพราะว่าโอกาสที่จะโตมันยังมีอีก แต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาตายแล้วก็คือตายเลยซื้อใหม่อย่างเดียวโลดนะครับ ยิ่งช่วงนี้งบยิ่งเข้าน้อยนะครับ ก็เลยไม่อยากเสียไปก็ขอบคุณที่อุตส่าห์ให้เกียรติติดตามรับฟังการบ่นนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอารมณ์จะฝากครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ